พี่ทับทิมน้องเปเป้
สวัส
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ วันนี้ ครับน้องเปเป้มาทำอะไร
ถ่ายรูปแมว
ถ่ายรูปนักเรียนเอาไปติดบัตร
แมว
ที่โรงเรียนเพื่อเอาไว้ มารับส่ง น้องเปเป้ ตอนนี้เรากำลังเดินไปไหนคะ ขึ้นไปห้องถ่ายรูปใช่ไหม <laughs> นี่เสื้ออยู่ในกระเป๋าค่ะเปเป้ เดี๋ยวแม่ใส่เสื้อให้น้องเปเป้ก่อนนะคะ ตอนนี้เปเป้ แต่งตัวเสร็จแล้ว เดี๋ยวรอ ให้ ช่าง มา ถ่ายรูปทำบัตร รับส่งเปเป้ใช่ไหมคะ <laughs> อุ้ย หันลงมานั่งรอตรงนี้ก่อนลูกเดี๋ยวรอเขามาแล้วค่อยไปนั่ง เนาะ นั่งรอก่อนนะคะ ตอนนี้เปเป้เตรียมตัว ถ่ายรูปแล้ว <laughs>
ครับคนเก่งหันหน้ามาหาลุงหน่อยโอเค โอเค เก่งจังเลย
ยืนหันมอ
มองกล้องลุงนะครับโอเค
งตรงไฟลูก
นิ่งไว้นะครับลูก
<laughs> เก่งมาก
มองกล้องลุงนะครับผมโอเคครับ นิ่งๆนะ นิ่งๆนะอมยิ้มให้หน่อย เดี๋ยวลุงไปดู
<laughs> ยิ้มเปล่าได้ยิ้มปะเนี่ย
ยิ้มนะโอเค หันหน้ามาหาลุงนะโอเค นิ่งๆนะครับตรงหมดแถวตรงเงยหน้ามาโอเค มองกล้องลุงเลยลูกมองกล้องลุงโอเค1 2 3อีกทีนึง
<laughs> ยังไม่เสร็จ
ตัวเชิด หันหน้ามานี่หน่อยโอเคเงยหน้าขึ้นหน่อยลูกเงยหน้าขึ้นหน่อยโอเคเลยแค่นี้พอดี มองกล้องลุงนะครับโอเค พอแล้ว
ตอนนี้น้องเปเป้ก็ถ่าย รูปเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เสร็จแล้ว รูปที่เราจะต้องมาเลือกไงว่าเราจะเอารูปขนาดกี่นิ้วลูกใช่ไหมของเปเป้เอา1 นิ้ว 12 ลูกใช่ไหมครับ อ่ะ แล้วตอนนี้เราก็ถ่ายเสร็จแล้วเราก็จะกลับไปบ้านย่า เพื่อไปเล่นกับ เพื่อนๆที่สนามเด็กเล่นใช่ไหม โอเคนะวันนี้เราก็ขอลากันก่อนนะคะฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องพี่ทับทิมน้องเปเป้แล้วก็เพจพี่ทับทิมน้องเปเป้ด้วยนะคะ โอเคบ๊ายบายสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
ตาทิม